วันนี้จะพามากินสุกี้ยากี้ทั้งเซตเนี่ย360 บาทนะฮะเป็นเซตหมูนั่นเองนะเขาก็จะรวมสิ่งต่างๆเนี่ยที่เป็นสันโครงสันคอสันนอกสันในนะ รวม1ชุดผัก360 บาทนี่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะ1อิ่มกับราคาเท่านี้นะฮะนี่คือวิธีการปรุงอาหารแบบสุกี้ยากี้แบบ original นะนี่ตรงนี้เลยนะจะมีน้ำซอสสำหรับใส่สุกี้ยากี้เป็นน้ำซอส chayameat นะสีดำๆเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าเป็นน้ำซอสหวานทีเด็ดนะใครที่มากินเนี่ยนะฮะต่างติดใจกันทุกคนนะเอ้าเรามาดูกันว่าวิธีการแดกสุกี้ยากี้ร้านนี้มันจะต้องกินยังไงนะนี่เป็นไงไม่ยากไม่ยากนะจุ่มๆกินอะไรได้ก็กินกินอะไรไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป อร่อยอร่อยใช้ได้เลยวะตั้งแต่กินมาคือร้านนี้หมูแม่งนุ่มน้ำจิ้มอร่อยนะไม่ต้องจิ้มกับอะไรมากเลยทำตามสูตรเขา ทีเด็ดจริงๆนะน้ายูการันตีเลยนะ ดูเนื้อหมูดูเนื้อหมูเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยชุดเนื้อนะสำหรับคนที่ชอบเนื้อทั้งหลายนะ480 บาทนะครอบคลุมทุกอนูของเนื้อนะมีเนื้อ ครบทุกอย่างนะพร้อมชุดผักรวมเซตนี้480 บาทนะแต่เจ้าของร้านบอกว่ากิมมิกมันไม่ได้อยู่ที่ต้องการจิ้มซอสนะเขาให้กูจิ้มไข่พร้อมกับสูตรซอสของเขาเนี่ยสีดำเนี่ยนะเขาบอกมันจะเข้ากันมากถ้าจิ้มไข่ผมก็ไม่เคยกินจิ้มไข่แต่เขาบอกว่ามันเป็นตำนานเป็น original นะสุกี้ยากี้ต้องจิ้มไข่แบบเนี้ยนะตีให้มันแตกนะเสร็จปุ๊บเนี่ยมาชุ่มๆเลยเข้ากับซอสแดกเข้าไปงำ เอ้ยมันดีอ่ะนะจากคนที่ไม่เคยกินเลยนะผมว่ามันเข้ากันมากกับชุดเนื้อนะ มันกลมกล่อมนะไข่ดิบนี่มันทำให้กลมกล่อมมากๆเลยดูเนี่ย ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยจะบอกว่าทีเด็ดกว่าน้ำจิ้มอีกเพราะว่าสูตรของเขาเนี่ยมันปรุงเสร็จตั้งแต่ในน้ำมาแล้วเนี่ยนะสุดยอดจริงๆเซตเนื้อเซตนี้นะมาดูการกินของผมกันนะกินอย่างเดียว กินเข้าไปนะโอ้โหดูหน้าผมตอนนี้นี่คือไม่ได้แล้วร้อนนะร้อนร้อนแต่อร่อยโอเคใครสนใจก็มาตำได้นะร้านchayameatนะเมืองปราจีนบุรีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย